อยู่นี่เปล่า
ตอนนี้มาทำโรงทานแล้วครับผม
แต่เป็นไปได้นะครับมีหนังสือหน่อยมั้ย ครับ นี่ขอบคุณครับ
เขียนมาก่อนก็ได้นะครับโรงทานของไผ่มีไผ่แน่
จากที่ผมเป็นปลา
นะครับจังมายื่นก็ได้เด้อนะครับโรงทานนะครับ
อันนี้ชัดเจนนะครับโรงทานวัดป่านวลเก่าห้วยครับ เพิ่นร่วมยอดปัจจัยมากนะครับแต่ละคน นะครับ ไปแปรรูปเป็นโรงทาน แต่ละคนเพิ่นซอยกันออกเท่าไหร่นะครับ คนฝนห้าสิบบาทคนจอยสองร้อยบาท คนเหมียวหนึ่งร้อยบาทคนจอยเจ็ดสิบบาท คนแม่เพี้ยนหนึ่งร้อยบาท
ลงใส่ก็
นางโอคุณโอนะครับหนึ่งร้อยบาทป้ากันยี่สิบบาทป้าขันห้าสิบบาท อ่อน คนอ่อนนะครับหนึ่งร้อยบาท ยาม่าสามสิบบาทปักห้าสิบพี่สาวแปดสิบฟังเอาละผู้เขียนมา แม่พักสี่สิบ ยายเอ็ด น่าจะเป็นยายบทนะครับแต่เป็นผมเอาเงินเคลื่อนไหม ใช่คือ โอเคอ่าขอบคุณ แม่บทนะครับ หนึ่งร้อยบาทโบห้าสิบปีปี้หนึ่งร้อยสองห้าสิบ ย่ารักสี่สิบแม่เลิศยี่สิบ ไอ้นัดห้าสิบไอ้นัดใจเนาะบาท เจ๊หนูนะครับหกสิบนะครับ อ่านี่เป็นเป็นลงเป็นรายลักษณ์อักษรมานะครับรวบรวมกันตุ่มห้อม อ่าจัดไป หานะครับ
เอาแต่ละ
สิ่งของนะครับมันนำเป็นโรงทาน ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วอนุโมทนาสาธุนะครับ โรงทานต่อไป โรงทานที่ ยี่สิบเก้านะครับเป็นโรงทานของนางสาวกมลทิพย์นะครับ เพศจิตนะครับกมลทิพย์ขออภัยเด้อขอตัวประกันเอง บัตรเลยสีสดนะครับเป็นโรงทานขนมนะครับ โรงทานที่สามสิบนะครับเป็นของนางสาวสายใจบุญการ นะครับเป็นโรงทานขนม นี้บ่
บอกเพิ่นอย่าลืมซ่อนเด้ออย่าลืมแจกซ่อน
โรงทานที่
ซ่อนอย่าลืมซ่อนเด้อ
สามสิบเอ็ดนะครับเป็นโรงทานของคุณแม่ดอกไม้ขันแก้วนะครับ
ซ่อนอีกไอ้ ฮะ ถามเพิ่นน่ะนะ
เป็นโรงทานขนม แล้วก็นมนะครับ
อย่าลืมซ่อนเด้อซ่อนไปใส่แล้ว
โรงทานที่สามสิบสองนะครับเป็นของนางสาว ยง
บอกไอ้ซ่อนซ่อน
นักนาวาวไทยนะครับโรงทานขนม นม
โอ้นี่เด้นี่ซ่อนเอา
นะครับ โรงทานที่สามสิบสามนะครับ
เอาไปเอาไปให้เพิ่นซ่อน
โรงทาน
เหงื่อแตกเลย
พักส่งนะครับ มีลำดวน มีโอโม มีปัจจุออจุ ยายตา เป็นมันเขียน เขียนบังคับผู้อ่านขนาดตัวน้อยหน่อยอ่าน อนุโมทนาสาธุสำหรับพี่น้องที่ลงทะเบียนตอนนี้นะครับอาใจเย็นพี่น้องจังได้ก็ได้ร่องแพ มาก่อนเขียนก่อนบันทึกก่อน ขอความร่วมมือเด้อพี่น้องนะครับ ล่ำเงียบๆเลยนะ
ผู้ใดไปสู้รถเนาะบ้าน เบิ่งเด้อนะครับทางคนทางเขานะครับรถห้อง มันเป็นรถผมหรอกรถผมอยู่ข้างหลังนี่แหละใกล้ๆนายกสมพงษ์พันแก้วจะไปสู้รถข่อยเด้อ
แม่นยัง
ห้องไว้ไว้เด้
ฮะ
ครับก็เรียกเชิญนะครับคุณพ่อคุณแม่มาหอดมาถึงบริเวณวัดของเราแล้วนะครับ
เอาซ่อนไหมเพิ่นซ่อน เอาซ่อนมาสักสองพันเนี่ย
กลับมาลงทะเบียนเด้อนะครับคุณพ่อคุณแม่สายบุญนะครับ หรือจะไปพิจารณาลงทานนะครับอิ่มแล้วจะมาลงนะครับ มาทางที่ละมาทางหาผู้เอานะครับ มาลงทะเบียนลงทานนะครับข้างหลังผู้เอาเด้อนะครับมหาพญายออดนะครับ กับหน้าที่ลงทานนะครับอย่างเดียว ในวงเล็บอย่างเดียวลงทานนะครับ มาวัดมาถึงก็ใส่ตัวแทนมานะครับมาลงทะเบียนลงทานเด้อนะครับลงทานที่มาใหม่นะครับ
ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา แปล
มาวัดมาถึง
แปลซ่อนให้เพิ่นเลยซ่อน
นะครับมา มาแจ้งทางคณะกรรมการนะครับหาพญายออดสอบตข้ามคานนะครับ บัวค่ำรับหน้าที่ นะครับลงทะเบียนลงทานนะครับ มาแจ้งนะครับข้างหลังผู้เว้าเด้อนะครับเดี๋ยวมานะครับ ตั้งทีละนะครับหือมามักแต่ได้ยินว่านุ่มหน่อยนุ่มหน่อย จะได้พิจารณาว่าเนาะนุ่มหน่อย โอ้ยอยากชิมตรงนี้เนาะนุ่มหน่อย เอาว่าให้อาจารย์ตุเด้อคนมักแท้ๆ คนแขวบ่มีกินแต่นม น้ำเข้า นั่นก็ไลบรารีบ่ นะครับกำลังบริการอยู่ตอนนี้นะครับครับเขาไลบรารีแซ่บแซ่บนะครับ ตอนนี้กำลังมาแจกคณะกรรมการพิจารณานะครับ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเห็นลงท่านมานะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อนะครับคิดสิ่งใดก็สมมุ่งมาปรารถนานะครับ คิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เงินนะครับ ให้ร่ำรวยๆเด้อผู้เฮ็ดโรงทานนะครับ ท่านคุณพ่อคุณแม่สายบุญนะครับผู้มาแสวงหาบุญมือแรกนี้นะครับโครงการธรรมสัญจรนะครับ หนึ่งทุ่มตรงนะครับ กิจกรรมของมันจะเริ่ม นะครับกิจกรรมของ โครงการธรรมสัญจร
ครับครับครับ
อ่าเป็นโรงทานปักแต่งนะครับอ่าโรงทานที่สี่สิบนะครับ
หมด แป๊บเดียว
ร้านนวดแสงจันทร์นะครับเป็นโรงทานขนม อ่าบวกนม นะครับอนุโมทนาสาธุ
แป๊บเดียวครับหมดละ
อ่าลงไป นั่นถึงวัดบ้านเราได้บ้านได้สี่สิบเอ็ดโรงทานแล้ว อ่าสี่สิบเอ็ดโรงทาน
รุ่นว่าจะเอาสามสิบได้สี่สิบ
เออลง
อ่าได้การนี้ครับ
สี่สิบเอ็ด
ลงทาน
โอ้นางกระจาย
เดี๋ยวยกขึ้น
มันไปแล้ว
กำลังกระจาย
ได้เลย
นะครับตอนนี้กำลังออกมากก็มีนะครับโรงทานบ่ต้องตกใจนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสายบุญนะครับได้อิ่มสุท่านนะครับ
เนี่ย
ได้อิ่มสุคนนะครับ
มาเอา นี่ให้เพิ่นเนี่ย
กับลงทะเบียนน้ำกันเด้อนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสายบุญนะครับมาตั้งเปียมาหาผู้เว้านะครับ
ให้เพิ่นเนี่ย
พิจารณาโรงทานอิ่มแล้วนะครับมาลงทะเบียนแล้วเรียนเชิญทั้ง พระใหญ่ของเขาเด้อนะครับข้างล่างนะครับเป็นบริเวณที่
สวัสดีครับทำมาทำโรงทาน
คุณ โอ้บ่แม่นกับบ่แม่นเปลี่ยนใหม่ โอ้เป็นลงหลายคณะอาคีเทนนี่ก็เป็นแต่ละคณะนะครับ อ่าไล่ซื้อบ่คุณบ่เคยถ้าอ่านผิดอ่านพลาดก็ แหลกไปโลดเด้อ อารมณ์อร่อยไปหาม หามให้กัน
ขนมจีนบ่น่ะ
นะครับ
เพิ่นแจกอย่างไรขนมจีนบ่
คุณนภัสสรนะครับจันทสอน ประภัสสรบอก นะครับพร้อมครอบครัว นายนคร
วันนี้มาทำโรงทานครับผม
ก็บอกแก่ มาจากไหน
ที่วัด บูพาใหญ่
เป็นโรงทานขนมนะครับ นางสาวอนุสรณ์ มักมีสาย
พระใหญ่
นะครับเป็นโรงทานก๋วยจั๊บนะครับ โรงทานที่สี่สิบสามนะครับประกอบไปด้วย
ย้อนแสง
นางสาวยุพาสุดาวงศ์ นางสาววิญญาวงศ์คิด นางสาว วัฒ วัฒนาพร เพ็ญผา นะครับนางสาว วิไลลักษณ์โสดาจันทร์ นางสาวนารี ปาตะเส นะครับพร้อมครอบพร้อมครัวเพิ่นนะครับ ลง
ครับบ่ต้องรอกันนะครับบ่ต้องเข้าคิวนะครับตอนนี้คณะกรรมการว่าง นะครับ เข้าเลยนะครับเข้าไปลงทะเบียนนำ ลูกๆและหลานนะครับตอนนี้ รอลงทะเบียนให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสายบุญของเฮานะครับ ตอนนี้ก็เห็นมากหน้าหลายตาแล้วนะครับจะเป็นผู้นำของเฮานะครับว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอยนะครับสารวัตรสอบตนะครับ ตอนนี้เห็นลายแล้วทั้งตำบลหนองทับศรีตำบลไรศรีสุขของเฮานะครับ เห็นแค่ที่ครบแล้วนะครับ ย่าง นะครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ขอบคุณขอบคุณทั้งพี่น้องเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับมาทั้งน้องย่างห้วยสะแบกกะมานะครับได้ยินได้ข้าวได้ข้าวกะมานะครับ เพิ่นสิมาเอาบุญเนี่ยเพิ่นว่านะครับ
อืม อืมอืม
ก็เรียนเชิญเด้อครับคุณพ่อคุณแม่พุ่นละไปทั้งพุ่นละครับทั้งไต่ หน้าผู้เว้านะครับเป็นโรงทานเด้อนะครับ ไปพิจารณาโรงทานก่อนนะครับจะเข้าไปหาที่นั่งมอๆนะครับเลือกเอานะครับกว้างขวางนะครับสั้นล่างสั้นแรกของ พระใหญ่ของเฮานะครับอยู่ทั้งใต้